ขอบคุณ BC Tero Entertainment จำกัดมหาชนอีกครั้งหนึ่งครับดูครับ ลูกขยันลูกเพียรพยายามอยู่ที่โชคเพลิงฤทธิ์หรือว่าบังตอเก่านะครับ
เลือกแล้ว อ่ะเป็นไงครับเจ้าเมืองฤทธิ์ฟอร์มการชกวันนี้เราพอใจมากน้อยขนาดไหน
ก็พอใจนี่ครับแต่ก็ ลุ้นมากเกินไปครับ
อืม
จะเอาของให้ตายอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อก็คือเดินที่เดินพี่นี่การน็อกเลย
ครับตายเลยครับ
ไฟต์นี้ตั้งใจขนาดไหน
ก็ตั้งใจมากครับตั้งใจทุกไฟครับ
ได้อาชีพเท่าไหร่ไฟต์นี้
น่าจะพี่นวุฒิให้10,000ครับแล้วก็เสียแขกให้20,000ครับ
อืมคิดไหมว่าการชกวันนี้เรา เดินก็จริงนะแต่ว่าดูมั่วๆไปหน่อยเป็นไงจุดนี้เราคิดว่าไง
ครับ ว่า ก็มั่นใจร่างกายเกินครับแบบว่าเดี๋ยวร่างกายปวดอย่างเดียวนะครับ
อืม ก็คือเรามั่นใจอย่างเดียวเลยอืมอ่ะฝากอะไรแฟนมวยหน่อย
ครับ ก็ ฝากขอบคุณแฟนมวยทุกทั่วประเทศนะครับที่คอยเชียร์ติดตามผมตลอดแล้วผมจะ ทำให้ดีกว่านี้ทุกไฟครับขอบคุณครับ
SD 28 ครับ
มวยมันไม่เพได้แต่เพมันต้อยกับนี่ ต้อยตั้มแต่ว่า
แต่ก็ทำสวยครับ ไม่หลังเราเป็นมวยเข่า มันต่อยแต่จังหวัดราคาไปอยู่แล้ว
เอ้าโมฮอคเป็นไงครับไฟต์นี้เรา
หลบนี่ยังได้ว่าต่อยที่อื่นไม่มีราคาเลยมวยเนี่ย
ยกสี่พลาด
พลาดยังไงบ้างไฟต์นี้
ไอ้พลาดนิดเดียวไปยกสี่ล้มนิดนึงครับ
ไอ้โมฮอคเว้ย
ไม่ใช่
โมฮอคงงเหมือนพี่ว่าวะ
งงดิพี่
โอ้ยงงเว้ยงงโมฮอคงง
ไม่งงได้ไงเนี่ย
แล้วสามยกโมฮอคไปทำอะไรอยู่คิดยังไงในใจเราคิดยังไงดีกว่าตอนนั้นอ่ะสามยกอ่ะ
ก็ ตัดไปตัดต่อยครับ
แล้วดูลูกเกมเป็นไงเราคิดว่าลูกเกมเราเป็นไง
ไม่น่าจะต่อขนาดนั้นนะหมดยกสี่
เอาหมดสามยกเนี่ยหมดสามยกอ่ะดูไง
หมดสามยกไก่ตอนเรา
ดูว่าเราเสียเปรียบ
ตามยกเราก็ไม่เรียบเรียบมวยนะอาวุธ
ซ้อม สามยกไม่เสียเปรียบ
แล้วยกสี่เนี่ยคิดว่ามันต้องมันลองเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมไม่คิดว่าจะเป็นรองเยอะ
ยิ่งทำยิ่งเป็นรองพี่โอ้คิดดู
ทำรอง
แล้วยกห้า เดินได้ทำไมไม่เดินตั้งแต่ยกสี่วะ เหรอน้าก็ลุ้นเมื่อไหร่โมฮอคจะเดินโมฮอคจะเดินพอโมฮอคไม่เดินทุกอย่างนะเรียบร้อยเลยแต่ไม่เป็นไรนะโมฮอคต้องปรับใหม่นะครับปรับเป็นเดิมแล้วมั่งแล้วบอกโมฮอคถึงจะกลับมาเป็นมวยเอกเหมือนเดิมนะอ้าวมีอะไรคุยกับผู้ชมทางบ้านบ้างเนี่ย
ก็ขอโทษแฟนคลับมอทุกคนวันนี้ทำให้ผิดหวังไฟหน้าจะกลับไปตั้งใจซ้อม ทำให้ดีกว่านี้
ผมว่าน้องเนี่ยนะ
ใช่ดูนะครับดูจังหวะเกี่ยวจังหวะกวาดของโมฮอคครับ ยืนนิ่งๆนะครับคอยปัดคอยโต้ให้เสียศูนย์ครับ โชคเพลิงฤทธิ์ ช่วงพักยกให้น้ำนี่พี่เลี้ยงติวเข้มแล้วครับบอกไม่ต้องไปเตะสูงครับ เตะสูง กลับมาดูไฮไลท์นะครับภาพช้าๆชัดๆของฝากจาก SD 28 ครับ ขอบคุณ BC Tero Entertainment จำกัดมหาชนอีกครั้งหนึ่งครับดูครับ ลูกขยันลูกเพียรพยายามอยู่ที่โชคเพลิงฤทธิ์หรือว่าบังตอ